ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาชม กระจกนิรภัยรูปแบบต่างๆนะครับ กระจกนิรภัยแบบแรกนะครับที่ท่านเห็นอยู่เป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับ ใช้สำหรับการติดตั้ง ประตูไม้สักแบบบานคู่หน้านะครับ เป็นคู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้นะครับจะมีความกว้างนะครับ สี่สิบสองคูณหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรนะครับ มาด้านนี้นะครับก็จะเป็นกระจกนิรภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นกระจกนิรภัยแบบวงรีใหญ่นะครับ วงรีใหญ่ นะครับ กระจกนิรภัยแบบนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบ บานคู่แล้วก็บานเดี่ยวนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกระจกนิรภัยแบบสี่เหลี่ยมผืนใหญ่นะครับ ใช้สำหรับการติดตั้ง ประตูไม้สัก แบบบานคู่ก็ได้บานเดี่ยวก็ได้เช่นกันนะครับ จะติดตั้งไว้เต็มผืนบานประตูเลยนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการ โชว์ความหรูหรานะครับ สวยงามของกระจกนิรภัยนะครับ มาอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกนิรภัยแบบวงรีใหญ่นะครับ แบบวงรีใหญ่จะใช้สำหรับการติดตั้งประตูแบบบานคู่นะครับ บานคู่หน้าประตูนะครับ เป็นทางเข้าบ้านนะครับ มีขนาด ห้าสิบสองคูณหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กระจกนิรภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวลงมานะครับ ใช้ติดตั้งได้สำหรับ ประตูแบบโมเดิร์นก็ได้นะครับ หรือแบบ เป็นการแกะสลักก็ได้นะครับ สำหรับบานที่ท่านเห็นนี้เป็นการติดตั้งไว้ ใน แบบบานประตูโมเดิร์นนะครับ ซึ่งเราก็จะ เลือกลายกระจกนะครับ ให้เข้ากับ แบบของประตูแต่ละแบบด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาท่านชม กระจกนิรภัยรูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาท่านมาชมแบบประตูแบบอื่นๆ รวมทั้ง ลวดลายแกะสลัก และรูปแบบต่างๆของกระจกนิรภัยกันอีกนะครับ สวัสดีครับ